สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คุณ <laughs> ไม่ใช่ละอันนั้นบ่าวเท้าแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับผม Mr. Chai Indy คือเก่านะครับเนาะ โอเคครับมื้อนี้นะครับผมก็ มาเทศอาหารอยู่หน้าบ้านครับมื้อนี้ พายุเข้าอีกแล้วครับมื้อนี้หลังจากที่แดดออกสองมือนะครับเนาะมื้อนี้ก็พายุเข้าอีกมือหนึง แต่ว่าข่าวหันพายุเข้าลูกสุดท้ายแล้วครับลูกนะ นะครับเนาะขณะมื้อนี้ก็ผมก็ขอเสนอเมนู ตำสะใบนางครับเนาะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ สะใบนางครับผม โอเคนะครับเนาะกะ ก่อนที่ไปแซ่บๆนัวๆกันกะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ <laughs> โอเคครับมาชมวิธีการตำเลยครับผมมา นี่ครับเดี๋ยว อึ๊บ ขั้นแรกเราต้องใส่พริกก่อนครับผม พริกแห้งครับเนาะ พริกสดมันบ่จี๊ดจ๊าดดีครับผมก็เลยใส่พริกแห้งครับผมหรือว่าพริกห้าวนะครับเนาะ นี่ ครับไอ้ประมาณนี้ครับเนาะ โอเค ตามครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ ซอยบักขี้เกลือลงไปครับหรือว่าบักเลนของเขานะครับเนาะ ภาษาบ้านผมเป็นขี้เกียจนะครับ ภาษาเลยผมอ่ะ นี่ ลงไป โอ้ติดมือ หายเบิดแล้ว นะครับ ใส่จากสามหน่วยกันพอดีครับผมสามหน่วย นี่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ ใส่ปลาร้าอีสานผ้าสวบนะครับปลาร้าของแกหนวนะครับนะของ อีสานผ้าสวบนะผมมักหลายเพราะมันหนัว นะครับผงนัวลงไปครับผงนัว นี่ ไม่ล้นไม่ล้น <laughs> ครับใส่น้ำปลาครับ มันนี้ครับก็ หยวกเส้นมะกอกครับเนาะมันนะ โอ้เส้นมะกอกก็แรงโอ้โหเป็นตันนัวครับเด้อพี่น้องเลย ปุ๊บ หยวกหยวก โอ้ข้าวแดงตำตาลด้วยครับ ครับ น้ำตาลลงไปครับผม โอเค โอ้หนู นี่ครับวันนี้เขาก็ ใส่อันยังก็ผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะหรือว่าผ้าสติน <laughs> หรือว่าอัน สไบนางครับเนาะ ใส่ลงไป โอเคครับวันนี้เขาก็ยั่วเขาไปเลย พี่น้องเลยจะแซ่บเลย นี่ครับ นี่ครับก็ซอยผัก หอมฝรั่งลงไปครับเนาะหอมเทศของเขานะครับเนาะนี่ โอ้มีบะเข้ากันได้นะครับนะ <laughs> นี่ครับ โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวผมชิมมันก่อนนะเพื่อน โอเค มาแล้วดื่มยังมา ดื่มมักน้ำครับผม ครับสำหรับมาครับนะ นี่ โอเคครับนะ ว้าย ครับ ตาเสียบไรครับผม โอเคแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับผมนะเป็นไงแต่แซบบ่พอมึงดิ <laughs> โอ้ อ่ะสีมึงด้วยไปเลย ครับ Very good very good นัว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 ให้เด้อ เอาดูเอา นี่หนัวคักเด้อสุดยอดสุดยอด อืม ครับ บักดินไม้ครับนะ อาหารสูงบักดินไม้ <laughs> โอ้ เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด เผ็ดถึงหนัว โอ้ <coughs> คักคักคักมือเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ คันถ้ามักคลิปนี้ได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเนาะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคครับกะ เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับเนาะว่าผมสิเฮ็ดเมนูอย่างไรกับบรรยากาศหนาวๆ ต้นหนาวเอ้ยยังก็เอิ้นว่า ต้นฝนปลายหนาวครับเนาะ <laughs> โอเคครับมาเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ